กระโดดมาถึงห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเก่งวิบูลย์ธัญญ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาได้เวลาคิดคณิตเก่งกันแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกำลังซ้อนอนันต์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับกำลังซ้อนอนันต์ ทางบ้านนะครับ ทางบ้านเคยเห็น น่าจะเคยเห็นโจทย์ในลักษณะนี้บ้างพอสมควรนะครับ แล้วก็พวกเราเคยเห็นไหม
เคยเห็น
เคยเห็นนะครับ
ค่ะ
สมมุติผมเขียนนะครับ square root 2 square root 2ยกกำลัง square root 2ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด ถามว่ามันจะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ ถ้านะครับเราเขียนในลักษณะนี้ขั้นแรกเราก็ต้องตีความหมายก่อนใช่ไหมครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าทางบ้านลองดูตามนะครับ ผม จะถามว่าถ้าเกิดสมมุติผมเขียนนะครับ ผมเขียนลักษณะนี้นะครับ square root 2ยกกำลัง square root 2นะครับ อันนี้ทุกคนทราบก็คือเอาฐานเป็น square root 2ใช่ไหมครับ แล้วก็ยกกำลัง square root 2นะครับ แล้วถ้าผมเขียน 3 ตัวล่ะ ผมเขียน 3 ตัวตัวต่อมาผมเขียน square root 2ยกกำลัง square root 2ยกกำลัง square root 2นะครับ ความหมายมันคืออะไร นะครับ ความหมายมันก็คือ ตัวนี้ตัวฐานคือ square root 2ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับ เสร็จแล้วตัวเลขชี้กำลังคืออะไรครับ คือ square root 2ยกกำลัง square root 2อีกทีหนึ่งขั้นแรกเราต้องคำนวณตัวข้างบนก่อน ซึ่งก็คือ square root 2ยกกำลัง square root 2ถูกไหมครับ เสร็จแล้วได้เท่าไหร่เก็บไว้ แล้วก็เอา square root 2มายกกำลังตัวนี้ ก็เรามาดูนะครับว่าเราจะหาอย่างไรนะครับ ก็เทคนิคที่ใช้ทำนะครับในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายก็คือ เราต้องการหา square root 2นะครับยกกำลัง square root 2ยกกำลัง square root 2ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะหามัน เราก็ให้มันเท่ากับอะไรครับ ให้มันเท่ากับ x ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ให้มันเท่ากับ x ตัวหนึ่งนะครับ ให้มันเท่ากับ x เพราะฉะนั้นเราต้องการหาค่า x ใช่ไหมเราต้องการหาค่า x ทีนี้ สังเกตดูนะครับ square root 2ยกกำลัง square root 2ยกกำลัง square root 2ไปเรื่อยๆ ถ้าผมลองปิดตัวนี้ไว้นะครับ ผมดูแค่ตัวนี้ ไอ้ตัวในสีเหลือง ถูกไหมครับมันไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยถ้าผมปิดฐานไว้นะครับ ปิดฐานไว้ตัวสีเหลือง มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน ถูกไหมครับ ทางบ้านทันนะครับ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอนแรกที่เราให้ไปเรื่อยๆ เท่ากับ x ให้ผมปิดฐานถามว่ามันยังไปเรื่อยๆไหมครับ
ไปเรื่อยๆครับ
ยังไปเรื่อยๆ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรด้วยเหมือนกัน
เป็นตัวเดิมครับ
เป็นตัวเดิมก็คือเป็น x เหมือนกัน เพราะเราให้ตัวนี้เป็น x นะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิค นึกออกไหมครับทางบ้านนึกออกนะครับ
นึกออก
เพราะฉะนั้นผมก็ได้สมการออกมาแล้วนะครับ ก็คือ square root 2 ยกกำลังตัวนี้ก็คือ x นั่นเองใช่ไหมครับ ยกกำลัง x ซึ่งมันก็ไปเรื่อยๆ ก็เท่ากับ x เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาค่าอะไรครับ จะ
หาค่า x
หาค่า x
ครับ
ถูกไหมครับ ผมจะหาค่า x แล้วอย่างนี้มันจะแก้สมการอย่างไร นะครับนักเรียนทางบ้านลองคิดตาม square root 2ยกกำลัง x เท่ากับ x จะแก้สมการนี้แก้ยังไง สิ่งที่เราทำได้ ในตอนแรกก่อนนะครับก็คือเราตัวนี้สมมุติเป็น square root 2อยู่นะครับเราไม่ต้องการให้มี square root 2อยู่เราก็อาจจะยกกำลังอะไรทั้งสองข้างครับ
ทั้งสอง
ยกกำลัง 2ทั้งสองข้างนะครับถ้าผมยกกำลัง2ทั้งสองข้างก็จะกลายเป็น square root 2นะครับยกกำลัง x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเท่ากับขวามือก็คือ x ยกกำลัง2ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้ยกกำลัง2เข้าไปจำสมบัติได้ใช่ไหมครับก็คือเอา2มันซ้อนอย่างนี้ใช่ไหม square root 2x แล้วทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมครับเราก็เอา2คูณเข้าไปใน x ได้ ถูกไหมครับเอา2คูณเข้าไปใน x ได้ ทีนี้พอ2คูณเข้าไปใน x นะครับ ผมก็เขียนสลับนะครับเป็น square root 2ยกกำลัง2แล้วก็ยกกำลัง x ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหมเพราะมันสลับที่กันได้ไอ้ square root 2ยกกำลัง x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกไหมครับทางบ้านทันนะครับ มันก็คือเอา2คูณ x เข้าไปทีนี้2คูณ x กับ x คูณ2มันเหมือนกันผมก็สลับผมก็ x ออกมาข้างนอกเพื่อจะทำให้ฐานมันกลายไปแล้วกลายเป็น square root 2กำลัง2ซึ่งก็เป็น
สอง
2นะครับซึ่งก็เป็น2เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เหมือนกับแก้สมการ นะครับ2กำลัง x เท่ากับ x กำลัง2ตัวนี้พวกเราคุ้นเคยไหม เคยทำไหมครับแก้สมการนี้ซ้ายมือเป็น ฟังก์ชัน exponential นะครับขวามือเป็นฟังก์ชันกำลังสองตัวนี้เรารู้ด้วยเป็นพาราโบลาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เราจะหาผลเฉลยของสมการนี้ทำยังไงครับก็ขั้นแรกก็อาจต้องพอตกราฟก่อน ใช่ไหมครับหรือว่าลองสุ่มแทนค่า x สิค่า x อะไรที่เห็นชัดว่าสอดคล้องกับสมการนี้ x เป็นสมมุติ x เป็น2ซ้ายมือได้อะไรครับ
x เป็นสองซ้ายมือได้สี่ครับ
4ขวามือก็ได้
สี่
4อ้าว2เป็นคำตอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมเห็นไหมว่า x เป็น2เป็นคำตอบหนึ่งแล้ว x เป็นอะไรอีกดี ทางบ้านลองคิดตามปุ๊บ4ได้ไหม 4เฮ้ยได้อีกใช่ป่ะ2กำลัง4ได้อะไรซ้ายมือ
ได้
16
16 2กำลัง4กำลัง2ถ้า x เป็น4นะครับ4กำลัง2ก็ได้
เอ้ย16
16นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรเป็นอะไรด้วยเป็นคำตอบด้วย2กำลัง x หน้าตาเป็นยังไงเอ่ย2กำลัง x ทางบ้านจำได้ไหมครับฟังก์ชัน exponential นะครับมันเพิ่มขึ้นเร็วมากใช่ไหม
ขึ้นนะ
มันขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะครับ2กำลัง x ก็ผมเอาวาด ตัวที่คุ้นเคยมากก่อนนะครับก็คือ x กำลัง2ก่อนแล้วกันพาราโบลาหน้าตาเป็นไงพาราโบลาก็หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับ พาราโบลาใช่ไหมครับมันก็พุ่งในลักษณะนี้นะมันก็พุ่งไปเรื่อยๆถูกไหมพาราโบลานะครับแล้วก็
ครับ
ฟังก์ชัน exponential นะครับ2กำลัง x เมื่อสักครู่เรารู้แล้วว่ามันตัดกันที่2กับ4นะครับเพราะฉะนั้นกราฟมันก็หน้าตาน่าจะประมาณนี้นะครับ2ปุ๊บแล้วก็4ปุ๊บ เห็นไหมครับมันขึ้นเร็วกว่าพาราโบลา2กำลัง x กับ x กำลัง2อันไหนใหญ่กว่ากันครับทางบ้าน
ใหญ่กว่า
2กำลัง x ใหญ่กว่าใช่ไหม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันตัดกันที่ x เป็น2นะครับแล้วก็ตัดกันที่ x เป็น4นะครับหลังจาก4ไปไอ้เส้นสีเหลืองมันชนะเห็นไหมเส้นสีเหลืองคือ2กำลัง x เส้นสีเหลืองคือ y เท่ากับ2กำลัง x นะครับเส้นสีแดงก็คือ y เท่ากับ x กำลัง2เพราะฉะนั้นผมก็ได้แล้วมี3คำตอบนะครับแล้วก็มีค่าลบอีก1ตัวนะครับมีค่าลบอีก1ตัว นะครับมีค่าลบอีก1ตัวนะครับ x เป็น ลบ อีก1ตัวนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องการหาเราต้องการหาค่า x ตั้งแต่ต้นซึ่ง x ตั้งแต่ต้นคืออะไรครับ x ตั้งแต่ต้นคืออะไรเอ่ย
ไอ้รูทสองไปเรื่อยๆครับ
รูท2ไปเรื่อยๆรูท2ไปเรื่อยๆรูท2ไปเรื่อยๆก็คือเราดูลำดับนี้ใช่ไหมครับไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวแรกเป็นบวกไหม เป็นบวก
บวกครับ
ตัวที่2เป็นบวกว่า
เป็น
เป็นบวกใช่ไหมคำนวณเองก็เป็นบวกเพราะฉะนั้นลิมิตของมันเป็นลบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นค่า x ที่เป็นลบใช้ได้ไหมครับ
ใช้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมสามารถตัดค่า x ที่เป็นลบทิ้งไปได้นะครับมันใช้ไม่ได้ ก็ตัดทิ้ง ก็เหลืออีก2ค่าคืออะไรครับคือ ผลเฉลยที่เป็น2กับ4 2อยู่นี่4อยู่นี่ เราจะใช้ค่าไหน ที่เป็นคำตอบของ square root 2ยกกำลัง square root 2ยกกำลัง square root 2ยกกำลัง square root 2จะใช้ค่าไหน เราก็ต้องมาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ตัว กำลังกันอีกทีนะครับ ก็ ตอนนี้เหลือ2กับ4นะเรายังไม่รู้ว่ามันตอบ2หรือตอบ4ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ วิเคราะห์ตัว เทอมแรกของมันคือ square root 2ถูกไหมครับ เทอมแรกคือ square root 2 square root 2เปรียบเทียบกับจำนวนเต็มอะไรได้สักตัวไหม
ได้ทศนิยมครับไอ้
จำนวนเต็ม
เต็ม
square root 2ก็ 1.414 ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
มันน้อยกว่าเท่ากับ2ไหมครับ น้อยกว่าเลยก็ได้นะครับมันน้อยกว่า2ไหม
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่า2แน่นอนนะครับมันน้อยกว่า2แน่นอน นะครับมันน้อยกว่า2เพราะฉะนั้น ถ้าผมดูนะครับผมดูตัว ที่2ในลำดับนี้ถัดมาก็คือ square root 2ยกกำลัง square root 2ถูกไหมครับ ตอนนี้ square root 2น้อยกว่า2นะครับถ้าผมเอา square root 2ผมเอา square root 2เป็นฐานแล้วยกกำลังอสมการที่2ข้างยังจริงอยู่ไหม ฟังก์ชัน y เท่ากับ square root 2ยกกำลัง x ตัวนี้ จำเรื่องฟังก์ชัน exponential ได้ไหมครับ จำได้ทางบ้านนะครับอันนี้
ครับ
square root 2คือ 1.414 ฐานมากกว่า 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นฟังก์ชันอะไรครับ
ฟังก์ชันเพิ่มครับ
ฟังก์ชันเพิ่มดีมากนะครับเป็นฟังก์ชันเพิ่มและเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ด้วยนะครับเป็นฟังก์ชัน นะครับเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ นะครับก็คือมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามี x 1น้อยกว่า x 2 square root ของ Square root 2ยกกำลัง x 1ก็ต้องน้อยกว่า square root 2ยกกำลัง x 2ด้วย ถูกไหมเพราะฉะนั้นอสมการมันก็ยังเหมือนเดิมก็น้อยกว่า square root 2ยกกำลัง2ด้วย เห็นไหมครับฐานเหมือนกันใช่ป่ะ ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังตัว root 2น้อยกว่า2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอสมการ root 2 square root 2ก็ต้องน้อยกว่า square root 2ยกกำลัง2ด้วยนะครับทางบ้านทันนะครับ ก็คือมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ นะครับแต่ square root 2ยกกำลัง2ได้อะไรครับ
ได้สอง
ได้2ถูกไหมครับได้2เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูเทอมแรก square root 2น้อยกว่า2เทอมที่2 square root 2ยกกำลัง square root 2ก็น้อยกว่า2ผมทำซ้ำอีกได้ไหม ทำซ้ำอีกได้ไหม
ได้
ได้อีกใช่เปล่าลองเดาซิว่าถ้าทำซ้ำอีกมันก็เป็นอะไรเหมือนเดิม
ก็เป็นสอง
ผมก็ใช่ก็เป็น square root 2ยกกำลัง square root 2ยกกำลัง square root 2ใช่ไหม ถูกไหมครับมันก็ต้องน้อยกว่าอะไรครับตัวนี้ผมมองตัวนี้เป็นฐานแล้วใช่ไหมครับตัวนี้คือฐาน ตัวนี้เป็นเลขชี้กำลังนะผมจะเปรียบเทียบเลขชี้กำลัง2ตัวนี้ ด้วยฐานอะไรด้วยฐาน square root 2มันผมก็เอา square root 2ยกกำลังอสมการนี้ทั้งสองข้างใช่ไหมครับเอาฐาน square root 2ตัวนี้ก็คือน้อยกว่านะครับน้อยกว่า square root 2เพราะฉะนั้นมันน้อยกว่า2ไปเรื่อยๆไหมครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับผม
มันน้อยกว่า 2ไปเรื่อยๆนะครับมันน้อยกว่า2ไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นค่านะครับค่าที่เราต้องการหานะครับก็คือ square root 2นะครับในลำดับที่เราหาเนี่ยครับ ตัวแรกก็น้อยกว่า2นะครับตัวนี้ก็
น้อยกว่าสอง
น้อยกว่า 2ตัวนี้ก็น้อยกว่า2ตัวนี้ก็น้อยกว่า2ท่านเรียนลองนึกภาพตามว่าค่าของมันเนี่ยค่าของลำดับนะครับถ้าสมมติผมมีค่าของลำดับและค่าของลำดับนะครับเวลาเราพอตกราฟเราก็มี a 1 n เป็น1ใช่ไหมครับ n เป็น2 n เป็น3 n เป็น4ใช่ไหมครับอันนี้น้อยกว่า2นะครับแล้วก็สมมุติว่าเรายังไม่รู้ว่าค่าลำดับมันจะลู่เข้าสู่อะไรนะครับมันมี2กับ4นะครับที่เป็น ตัวแทนที่อาจจะเป็นค่าของลิมิตของมัน นะครับอันนี้2กับ4นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเมื่อสักครู่เราพิสูจน์ไปแล้วใช่ไหมมันไม่มีทางเกินเลย
เกินสอง
เกิน 2ใช่ไหมครับมันก็เป็นลำดับเพิ่มไปเรื่อยๆไม่มีทางเกิน2ไม่มีทางเกิน2นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราพิสูจน์ไปแล้วว่าถ้าลิมิตมันมีค่านะครับมันควรไม่เป็น2ก็เป็น4แต่ว่าค่าของลำดับแต่ละอันมันน้อยกว่า2เสมอ เพราะฉะนั้นมันต้องลู่เข้าสู่อะไรแน่นอนลู่เข้าสู่2แน่นอนไปหา4ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นอะไรครับ
สองค่ะ
2นะครับคำตอบก็เลยเป็น2นะครับสวยไหม ทางบ้านสวยไหมครับ <laughs> นะครับคำตอบเป็น2นะครับคำตอบเป็น2นะเพราะฉะนั้นผมก็สามารถเขียนสรุปได้นะครับว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เราแก้ สมการมานะครับคำตอบที่ได้ก็คือ square root 2ยกกำลัง square root 2ยกกำลัง square root 2ไปเรื่อยๆนะครับเท่ากับเลขอะไรครับเท่ากับเลข 2นั่นเองนะครับแต่เราก็ต้องตีความถูกไหมครับเราต้องตีความว่าอะไรว่า
สอง
ตัวนี้มันคือลิมิตของลำดับนั่นเองนะครับแล้วเราก็ต้อง พิจารณาด้วยว่าลำดับนี้มันลู่เข้าหรือไม่ นะครับซึ่งเราก็หาขอบเขตบนให้มันได้คือมันเป็นลำดับเพิ่มไปเรื่อยๆถูกไหมครับเราหาขอบเขตบนให้มันได้ซึ่งขอบเขตบนที่เราหาได้คือ2แล้วมันเป็นลำดับเพิ่มแล้วเราบอกว่าถ้ามันลู่เข้าแล้วมันควรจะลู่เข้าสู่2นะครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรามีจริงๆแล้วมีทฤษฎีนะครับว่าถ้าลำดับเพิ่มมีขอบเขตบนลำดับมันจะลู่เข้าเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเราได้ว่าลำดับเนี้ยมันลู่เข้าแน่นอนแล้วเราก็แก้สมการใช่ไหมครับหาว่าถ้ามันลู่เข้าลิมิตมันต้องเป็นอะไรครับเป็น2คือสมการที่เราแก้เนี่ยมันได้แคนดิเดตมา3ค่าใช่ไหมค่าลบค่าหนึ่ง2ตัวหนึ่ง4ตัวหนึ่งแต่เราตัดค่าลบกับค่า4ทิ้งไป จากการดู เมื่อสักครู่นี้ที่มันมีขอบเขตบนที่
ครับ
2นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำได้2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น root 2 root 2 root 2ไปเรื่อยๆกำลังซ้อนก็ได้2นะครับทางบ้านทันนะครับวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับก็หวังว่าพอจะเห็นภาพนะครับและเดี๋ยวคราวหน้า วันนี้เราดูเรื่องกำลังซ้อนไปแล้วใช่ไหมกำลังซ้อนอนันต์เดี๋ยวคราวหน้า อาทิตย์หน้าเราจะมาดูเรื่องรากซ้อนอนันต์นะครับมี square root ซ้อนกันหลายๆตัวบ้างนะครับก็จะสนุกเหมือนกันนะครับทางบ้านก็สนุกนะครับโอเคครับ
นักเรียนทำความเคารพ
สำหรับวันนี้เชื่อว่าน้องๆ คงได้รับความรู้ครบรสเรื่องการศึกษาไปไม่มากก็มากล่ะครับแหมก็รายการของเรานะครับทุ่มเทคัดสรรสิ่งที่เป็นประโยชน์เนื้อเนื้อเน้นเน้นแน่นๆ มาให้น้องๆ ส่วนพรุ่งนี้พี่ก้าวสุดหล่อจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงตัวนั้นตัวนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามกันได้ที่นี่เวลาเดิมแบบนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ใคร เปิดประตูทิ้งไว้ ไม่ได้กลัวว่าแอร์จะออก และไม่ได้แค่ว่าใครจะเดินเข้ามา ใครที่เปิดทีวีทิ้งไว้ ไม่ได้ดูก็ไม่ได้ปิด ทีวีดูเราจนติดเป็นความคุ้นตา ประตูกับทีวีเปิดทิ้งเอาไว้อย่างนี้ไม่เอานะ โอ้ เปิดทีวีก็ต้องเปิดมาดูก็ต้องเปิดประตูกันดีกว่า เปิดประตูถ้าได้เปิดทีวีมีแต่สิ่งดีๆที่มากกว่า เรียกว่าเป็นความมุ้งมิ้ง จะเรียกว่าฟรุ้งฟริ้งก็ไม่ผิด เป็นรายการดีนะตีสนิทเป็นรายการที่สไตล์มีความคิด ถ้าได้ดูกันแล้ว ต้องแอดติด